เป็นนักการทูตต้องเรียนจบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเท่านั้นจริงไหม มาดูกันว่าเพื่อนๆนักการทูตแรกเข้าปี 67 มาจากที่ไหน และเรียนจบอะไรกันมาบ้าง
จบรัฐศาสตร์บัณฑิตครับ สาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ วิชาโทวาทวิทยาและสื่อสารการแสดงจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ปริญญาโทด้านสาธารณสุขมหาวิทยาลัยซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย ปริญญาเอกด้านสาธารณสุขมหาวิทยาลัยวูลองกองประเทศออสเตรเลียครับ
รัฐศาสตร์ภาคความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจุฬาลงกรณ์ค่ะ
วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล สาขาวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและกิจการทั่วโลก
คณะนิติศาสตร์ครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
เรียนจบรัฐศาสตร์จุฬาค่ะ สาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะ
เป็น Government Affairs Consultant ค่ะ
เป็น Associate ของ law firm ที่ดูแลเรื่อง immigration law แล้วก็เรื่องวีซ่าครับผม
เป็นผู้ประกาศข่าว Content Creator แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวภาคสนามครับ
ก่อนหน้านี้เป็นเจ้าหน้าที่ลิขสิทธิ์ที่สำนักพิมพ์แห่งหนึ่งค่ะ
เป็นนักวิเทศสัมพันธ์กองการต่างประเทศกระทรวงสาธารณสุขครับ
เป็น Junior Office Assistant ค่ะ ที่องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติค่ะ
รู้สึกว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ หรือว่ามีส่วนในการสร้างผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติค่ะ
เปิดโอกาสให้กับตัวเองในการทำงานด้านวิชาการด้วย และสามารถเป็นส่วนหนึ่งของกลไกในการขับเคลื่อนการทูตไทยในเวทีโลกด้วยค่ะ
การที่เป็นนักการทูตก็คิดว่ามีการเปิดประเด็นที่มากกว่าด้านสาธารณสุข แล้วก็จะเป็นประโยชน์ในการทำงาน โดยการนำความรู้ด้านสาธารณสุขมาใช้ในการทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศครับ
อยากเป็นสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
เป็นอาชีพที่ทำให้ตัวเองเนี่ยได้พัฒนาตัวเองอย่างตลอดเวลานะครับ ทั้งในด้านวิชาการแล้วก็ในด้าน soft skill ต่างๆ ด้วยครับ
งานนักการทูตทำให้เราได้เห็นมิติที่ลึกแล้วก็รอบด้านซึ่งสำคัญมากต่อการขับเคลื่อนงานด้านการต่างประเทศอย่างมียุทธศาสตร์
ความหลากหลายคงจะเป็นหนึ่งในคำนิยามของเพื่อนๆนักการทูตแรกเข้าปี 67 ดังนั้น ใครที่กำลังสนใจอาชีพนักการทูต อย่าลืมมาสมัครนักการทูตปฏิบัติการปี 2568 นะคะ
ถ้าอยากรู้ว่านักการทูตแรกเข้าต้องทำอะไรอีกบ้าง มาสมัครกันเยอะๆนะคะ